เฉลยปมโพสต์หย่านักร้องสาวโต้กลับคนว่าได้สามีแต่เด็ก พร้อมฟาดเดือดหลังถูกด่าไฟต่ำนักร้องสาวยุ้ยญาติเยอะที่วันนี้ควงสามีเล็กชูชาติ มาเปิดใจปมโพสต์หย่าพร้อมฟาดกลับเดือดหลังถูกด่าไฟต่ำอีกทั้งเจ้าตัวได้เปิดหน้าครั้งแรกหลังขึ้นเขียงอัพดั้งใหม่ ผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ทางด้านช่องวัน 31 หน้าฟีดเห็นคุณยุ้ยเปลี่ยนสามีแล้วได้สามีตลก มันเลยทำให้คนเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าพี่ยุ้ยเปลี่ยนสามีหรอ ยุ้ยตอบว่าไม่ใช่ค่ะ คนนี้คนเดียวไม่ได้เปลี่ยนอะไร พี่เล็กบอกต่อว่าทำไมหน้าเปลี่ยนทุกสภาพฤดูกาลเลยหรอ ยุ้ยตอบว่าที่เขาเป็นฟีดกันในหน้า Facebook คือเราเล่น TikTok แล้วไปพูดตามในคลิปของเขา มันคือการ cover ใช่ๆ แล้วเขาพูดอะไรใน TikTok เขาบอกประมาณว่าโสดแล้วนะหย่าแล้วนะ มีลูกสองคนอะไรประมาณนี้ มันเลยเป็นกระแสข่าวว่าพี่ยุ้ยหย่ากับสามี ยุ้ยตอบว่าประมาณนั้นค่ะที่โพสต์ว่าโสดหรือหย่าแล้วมันคือคอนเทนต์ใน TikTok เท่านั้น แต่ชีวิตจริงคือไม่ได้หย่ายังอยู่ด้วยกันปกติ ยุ้ยตอบว่าปกติเลยค่ะ บางทีข่าวก็พลิกไปนิดนึง ทางสื่อก็เอาไปเขียนลงว่าเหมือนเราหย่าจากที่เรา cover เล่น นอกจากสื่อเขียนแล้วในโซเชียลก็มีการโพสต์ว่าโสด แล้วมาได้สามีใหม่เป็นตลก แล้วบอกว่าคุณยุ้ยเลิกกับสามีคนเก่าแล้ว ไฟต่ำแล้วมาได้สามีตลกในวง ยุ้ยบอกว่าคือไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ข่าวก็เป็นอย่างนี้เราแค่ลงเล่นๆ เราเล่น TikTok แล้วเรามาโพสต์ในเฟซเขาเลยเหมือนเอาไปเขียนข่าวเหมือนเราหย่ากับสามี แต่ไม่ได้มีข่าวว่ามีสามีใหม่ สามีเก่าไม่ใช่อย่างนั้น แต่มันมีประโยคนึงคำว่าได้สามีตลกในวง แล้วมีวงเล็บแฮชแท็กว่าไฟต่ำอันนี้รู้สึกเสีย self ไหม ยุ้ยตอบว่าอันนี้มันเสีย self ไปแล้ว มัน 25 ปีแล้ว เราอยู่ด้วยกันมา มันไม่ใช่ใหม่ๆใหม่ๆเรายังฝ่าฟันกันมาได้ พอมาหลังๆเขาก็ยังบูลลี่กันอยู่ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร บูลลี่ก็บูลลี่ไปเถอะยังไงก็ไม่เลิกกันอยู่แล้ว เวลาคนว่ามาตัวพี่เล็กเองโดนเต็มๆ พี่เล็กตอบว่าก็โดนเต็มๆ จะบอกอย่างนี้หลายๆคน บางทีผู้ชายยังไม่เลิกอิจฉาพี่เล็กได้เมียเป็นนักร้องแล้วเขาเป็นแฟนเพลง แฟนคลับ แล้วมีรักแบบชู้สาวอะไรอย่างนี้ เขาชอบยุ้ยมากๆ อะไรอย่างนี้มาคอมเมนต์แบบนี้พี่เล็กไม่รู้สึกอะไรหรอก มันเลยจุดนั้นมาแล้วอยากบอกว่าพี่โชคดีที่ได้ยุ้ยเป็นภรรยา แต่ไม่ต้องอิจฉาพี่หรอก อยากให้คนที่อิจฉาพี่มาอยู่แทนพี่สักวัน ก็ไม่ได้อะไรหรอกก็รักกันดีนี่แหละ แต่ว่ามึงต้องมาลองสักวันแล้วมึงจะรู้ ความรู้สึกเป็นผัวยุ้ยวันหนึ่งมึงต้องทำอะไรบ้าง ยุ้ยบอกว่าใจเย็นๆ พี่เล็กพูดต่อว่าแทนที่พี่จะบอกว่าตู่จะเลิกกับยุ้ยไม่ใช่ยุ้ยมาบอกข่าวแบบนี้พอข่าวแบบนี้พี่มันน่าจะเหลืออดแล้วพี่รีวิวการเป็นสามียุ้ยญาติเยอะพี่เล็กบอกว่าบ้านพี่ยุ้ยเนี่ยเขาทำงานพี่เป็นเมียงานผู้หญิงงานเมียทำหมดเลยเช้ามาเก็บขี้หมาคือทำทุกอย่างในบ้านยุ้ยบอกว่าพี่เล็กเขาเป็นคนดูแลบ้านเริ่มแรกเลยที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านเรามีแม่บ้านแต่พอเราจะมีลูกเราบอกว่าประหยัดแล้วพอดีแม่บ้านเขามีสามีด้วยเขาเลยขอลาออกไปงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำเองเขาอาสาแล้วเขามาพูดทีหลังว่าตู่ไม่คิดว่ามันจะทุกอย่างจริงๆงานบ้านต้องทำแล้วกับข้าวต้องทำด้วยไหมพี่เล็กบอกว่าทำครับไม่ได้ทำช้าหรอกแต่บางทีประเภทนี้เบื่อแล้วก็เอื่อยๆทำแต่ถ้าเราอยากกินด้วยเราก็จะเร็วแต่ที่เขาโมโหหิวมันจะบ่อยครั้งที่พี่ทำเร็วแต่ว่าถ้าสมมุติว่าแกงป่าของไม่ครบมันก็ไม่อร่อยเห็นว่าทำกับข้าวช้าจนพี่ยุ้ยคิดว่าพี่เล็กมีคนอื่นแน่เลยมันเกี่ยวกันยังไงพี่เล็กตอบว่าคงแบบเอาเวลาตรงนี้ไปแชทหาคนนั้นหรือเปล่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกพี่ยุ้ยบอกต่อว่าแล้วขี้หึงด้วยนะเหมือนผัวหล่อมากพี่เล็กบอกต่อว่าก่อนจะมี Facebook เมื่อก่อนเกิร์ลกรุ๊ปเมื่อก่อนจะมีหนังสือเปิดดูไม่ได้หึงหนังสือยุ้ยบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้หึงหนังสือแต่แบบว่าจะดูทำไมแล้วหึงไหมยุ้ยตอบว่าก็หึงแหละนิดๆพี่เล็กบอกว่าไปงานต้องเจอแดนเซอร์ทีมอื่นๆอย่ามองให้ตูเห็นยุ้ยบอกว่ามันก็แย่เล่นพี่เล็กบอกว่ามันก็เอาจริงนั่นแหละขี้หึงทะเลาะกันเรื่องน้ำแข็งพี่เล็กบอกว่าไม่รู้ตาเขาเป็นอะไรมองไม่เห็นน้ำแข็งในตู้เย็นยุ้ยบอกว่ามันสูงเราเตี้ยมั้งพี่เล็กบอกต่อว่าแล้วล่าสุดหาไม่เจอโดนตบไป3ทียุ้ยตบพี่ก็แกล้งอยากให้ครอบครัวข้างในมีความสุขมองไม่เห็นน้ำแข็งมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเครียดยุ้ยบอกว่าเมืองไทยอากาศมันร้อนนี่ขนาดอยู่แอร์ทั้งวันยังติดน้ำแข็งมากพี่เล็กบอกต่อว่าบางคนเขามองว่าเมินเป็นผู้ชายไม่อายเขาหรอวะยุ้ยบอกต่อว่าจะอายทำไมไม่ได้ทำต่อหน้าใครนี่ตบก็ตบลับหลังคนนะเห็นว่าทั้งคู่เคยทะเลาะกันแบบจริงจังด้วยยุ้ยบอกว่าเคยแต่นานมาแล้วนะตั้งแต่ยังไม่มีลูกทุ่งลูกทุ่งอยู่ในท้องคือเขาไปส่องแฟนเก่าเขาอันนี้สมควรมากๆพี่เล็กบอกว่าไอเราก็ไม่รู้มันไปเช็คประวัติดูว่าเข้าไปดูอะไรเขาเรียกว่ายุ้ยบอกว่าประวัติกิจกรรมเข้าไปส่องครั้งหนึ่งไม่เป็นไรแต่รู้สึกว่า 3-4 ครั้งติดกันหรือไปตามพ่อกับแม่มาเลยเขาบอกว่าจะเลิกกันเรื่องอะไรเดี๋ยวจะหาว่าทิ้งแบบไม่มีเหตุผลเลิกกันไม่มีเหตุผลพี่เล็กบอกว่าอันนั้นน่าจะเป็นข่าวมากกว่าแต่ไม่เป็น ยุ้ยบอกต่อว่าคือตอนที่ยุ้ยเล่น TikTok อันนี้เขาก็นอนอยู่ข้างๆแล้วมาเป็นข่าวมันก็เป็นเรื่องตลกดีล่าสุดมีคนคอมเมนต์แซะได้ผัวแต่เล็กยุ้ยบอกว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคืออะไรแต่ถ้าพี่เล็กก็ไม่เล็กนะหมายถึง 25 ไม่เล็กนะยุ้ยอยู่กับพี่เล็กประมาณ 21-22 ประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นอีกประเด็นได้ผัวแต่เล็กยุ้ยบอกว่าเล็กไหมคือมันไม่เล็กทั้งสองนั่นแหละพี่ยุ้ยเวลาคนมาคอมเมนต์ว่าอะไรคนในครอบครัวเราพี่ยุ้ยจะตอบกลับทันทียุ้ยบอกว่าทันทีค่ะจะไม่ปล่อยเพราะไม่อยากให้เขาไปทำมารยาทอย่างนี้กับคนอื่นเหมือนกันเอาจริงๆอยู่บ้านคุยกันรู้เรื่องไหมยุ้ยบอกว่าไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่พี่เล็กบอกต่อว่าแล้วทะเลาะอะไรที่มันไม่ใช่เรื่องอ่ะแล้วยุ้ยเป็นคนขี้โมโหเราจะไม่ดันเพราะว่าถ้าดันปุ๊บไฟมันจะลุกขึ้นมาเลยทันที